ายกันแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ จากนี้ไปนะครับ พวกเธอจะตอบคำถามกับเรานะครับเรียนเชิญตรงกลางเวทีเลยครับคุณนุ้ยครับ ทุกท่านนะครับ จะได้ตอบคำถาม ซึ่งจะมีทั้งหมด 10 ข้อ 10 คำถามด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ให้กับทั้ง 10 ท่าน แต่ละท่านจะเลือกคำถามมา 1 ข้อครับกติกามีดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเลือกคำถามมาเรียบร้อย เราสองคนจะทำหน้าที่ในการอ่านคำถามคำถามละ 2 รอบครับ
ค่ะ
ถามไปแล้วรอบที่ 1 ถามอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจในคำตอบนะฮะ
พอสิ้นสุดคำถามปุ๊บ
น้องๆ พอสิ้นสุดคำถามปุ๊บเราจะจับเวลาครับ ซึ่งจะมีเวลาในการตอบคำถามเพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้น
โอ้โห
1 นาทีนี้ถ้าเกิดเกินเมื่อไหร่
ค่ะ
เราตัดเสียงทันทีครับ
นะคะ
ดังนั้นนะครับ ตอนนี้จะถือว่าเป็นความกดดันก็เรียกได้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการแสดงปฏิภาณไหวพริบของน้องๆทั้ง 10 คน
นี่แหละค่ะเพื่อการเฟ้นหานะคะสาวงามผู้มาครองมงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2555 ค่ะ
เราสองคนก็ยังไม่เห็นคำถามครับ เพราะว่าคำถามอยู่ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับ
ค่ะ
เราจะเข้าสู่การตอบคำถามของสาวงามทั้ง
ค่ะ
10 คนกันเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เริ่มจากเรียงจากหมายเลขนะครับ น้อยไปสู่มากเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านแรกครับ หมายเลข 3 ครับ นางสาวกุญชนิตากุญชรณอยุธยา เลข 1คำถามเลยครับ คำถามครับ ถามว่า หากคุณได้รับตำแหน่ง และต้องไปร่วมงานในต่างประเทศเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวให้แก่ประเทศไทย คุณจะเลือกบทสนทนาข้อใด กับผู้นำประเทศนั้นๆ 1. ประเด็นเศรษฐกิจ 2. ประเด็นวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ 3. ประเด็นเยาวชนและบทบาทสตรี และต้องตอบด้วยนะครับว่าทำไมถึงเลือกหัวข้อดังกล่าวครับ มี3หัวข้อนะครับ ขอทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากได้รับตำแหน่งเป็นนางสาวไทยนะครับ ต้องเดินทางไปร่วมงานในต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย จะเลือกบทสนทนาหัวข้อใดกับผู้นำประเทศนั้นๆนะครับ ประเด็นที่1คือด้านเศรษฐกิจ ประเด็นที่2คือวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ ประเด็นที่3คือเยาวชนและบทบาทสตรี และทำไมถึงเลือกหัวข้อดังกล่าวครับถ้าพร้อมเชิญครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าปริมนะคะได้รับตำแหน่งเป็นนางสาวไทยประจำปี 2555 นะคะและปริมมีโอกาสที่จะไปสนทนากับผู้นำต่างชาติปริมจะขอเลือกพูดเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนและบทบาทของสตรีค่ะเนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะเยาวชนไทยของเรามีความสามารถอย่างมากและสตรีไทยของเรานะคะซึ่งในปัจจุบันค่ะจะต้องมีคุณสมบัติที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยบอกปริมไว้ค่ะคือข้อที่1นะคะคือการเป็นคุณแม่ที่ดีข้อที่2การเป็นภรรยาและแม่บ้านที่ดี ข้อที่3นะคะคือการเป็นกุลสตรีไทยที่ดี ส่วนข้อที่4นะคะคือการฝึกฝนพัฒนาตนเองอย่างดีที่สุด ซึ่งปริมเชื่อค่ะว่าถ้าหากว่าสาวไทยหรือว่าสตรีไทยนะคะมีความสามารถฝึกฝนพัฒนาเป็นตัวอย่างของสตรีทั่วโลกแล้ว เยาวชนและคนทั่วโลกก็จะรับการยอมรับประเทศไทยมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่คือหมายเลข3ครับคุณชนิตากุญชรณอยุธยานะครับ คณะกรรมการครับพอฟังคำตอบแล้วอย่าลืมลงคะแนนด้วยนะครับเห็นนั่งจ้องสาวงามของเรากันใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
ทุกคนยังไม่จรดปากกาเลยนะฮะเรียนเชิญคณะกรรมการได้ลงคะแนนกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะมาถึงสาวงามท่านที่2นะคะที่จะมาตอบคำถามกับเราค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะหมายเลข7ค่ะนางสาวกีรติการลำจวนจิตนะคะ
หนึ่งคำถามครับแล้วยื่นให้คุณนุ้ยเลยครับ
สำหรับคำถามนี้นะคะคุณคิดว่าแนวคิดพฤกษาดุจชีวาธาราดุจฤทัยของการประกวดนางสาวไทยประจำปีนี้มีความหมายว่าอย่างไรเกี่ยวข้องกับใครบ้างอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณคิดว่าแนวคิดพฤกษาดุจชีวาธาราดุจฤทัยของการประกวดนางสาวไทยประจำปีนี้มีความหมายว่าอย่างไรเกี่ยวข้องกับใครบ้างค่ะ
ค่ะคิดว่าพฤกษาดุจชีวาธาราดุจฤทัยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนทุกคนค่ะบนโลกค่ะ เพราะว่าพฤกษาดุจชีวาคือป่าไม้เกี่ยวกับชีวิต ธาราดุจฤทัยก็คือน้ำกับหัวใจถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปวัฏจักรของธรรมชาติก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะส่งผลต่อสัตว์โลกค่ะ แล้วก็มนุษย์โลกด้วย เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือป่าก็สำคัญเท่ากันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำก็จะไม่เกิดป่า แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีป่าก็จะทำให้ ธรรมชาติไม่สมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลูกศิษย์รู้แล้วสำคัญเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ
ขอบคุณครับ คอนเซปต์ในปีนี้เลยนะครับไม่มีสิ่งไหนที่สำคัญยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับสำคัญทั้งคู่นะฮะ ลำดับต่อไปครับหมายเลข8ครับนางสาวประภาดาตันทสถิยานนท์ครับ กองเชียร์เข้ามากันเยอะเลยนะครับหนึ่งคำถามเช่นเดียวกันครับตอนนี้เหลือ7คำถามแล้วนะครับ คำถามครับถามว่า หากคุณได้รับเลือกเป็นนางสาวไทย คุณจะเตรียมความพร้อมให้กับตนเองอย่างไรในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยในอีก3ปีข้างหน้า และจะมีวิธีชักชวนเพื่อนบ้านอาเซียนให้สนใจประเทศไทยอย่างไรคำถามรอบที่2นะครับหากคุณได้รับเลือกเป็นนางสาวไทย คุณจะเตรียมความพร้อมให้กับตนเองอย่างไรในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศไทยในอีก3ปีข้างหน้าและจะมีวิธีการชักชวนเพื่อนบ้านอาเซียนให้สนใจประเทศไทยอย่างไรเชิญครับ
ค่ะสำหรับตัวหลอดเองนะคะ ก็เราจะเริ่มจากเราจะสามารถเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของประชาสัมพันธ์ทางด้านการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นจุดเด่นของประเทศไทยค่ะ เราสามารถดึงวัฒนธรรมต่างๆ ที่คนไทยมีที่เป็นเอกลักษณ์ของเราให้ต่างชาติได้เห็น และเขาก็อยากจะมาเที่ยวในประเทศไทยค่ะ และนอกจากนี้เราก็ยังจะประชาสัมพันธ์ให้คนหันมาศึกษาทางด้านภาษามากขึ้น เพราะเราเชื่อว่าเมื่ออนาคต AEC มาถึงอีก 3 ปีข้างหน้าภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ หมายเลข8นะครับนางสาวประภาดาตันทสถิตยานนท์นะครับ
ค่ะ
เอาจุดเด่นของประเทศไทยขึ้นมาเลยนะฮะ
เอาล่ะ นะคะมาถึงสาวงามท่านต่อไปค่ะหมายเลข11จ่าอากาศเอกหญิงนรัชวีกันไพรีค่ะ
กองเชียร์เขาอยู่ด้านนี้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
มากันเยอะเลยนะฮะ เชิญคุณนุ้ยครับ
สำหรับคำถามข้อนี้นะคะหากคุณได้รับเลือกให้เป็นทูตวัฒนธรรมและทูตการค้าในตำแหน่งนางสาวไทยปี 2555 คุณจะมีแนวทางประชาสัมพันธ์ประเทศไทยอย่างไร หากคุณได้รับเลือกเป็นทูตวัฒนธรรมและทูตการค้าในตำแหน่งนางสาวไทยปี 2555 คุณจะมีแนวทางประชาสัมพันธ์ประเทศไทยอย่างไร
ดิฉันอยากจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเช่นในภาคใต้นะคะ ซึ่งคนทั่วไปมองว่าภาคใต้เป็นเขตที่น่ากลัวแต่ที่จริงแล้วภาคใต้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดเลยค่ะ เพราะว่าภาคใต้ยังมีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกมาก รวมถึงคำพูดของคนใต้อะค่ะ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเขาเองฝ้ายก็อยากจะใช้เสน่ห์ของภาคใต้ค่ะ มาเผยแพร่ให้กับทุกๆคนได้รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมนะคะสถานที่ท่องเที่ยว
โดยเฉพาะภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับหมายเลข12ครับ นางสาวปริศนากัมพูสิริครับ
เชิญค่ะ
ขอไปครับนางสาวปริศนา คำถามของคุณปริศนานะครับ ถามว่า คุณคิดว่าอะไร เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เยาวชนติดยาเสพติดและในมุมมองของคุณคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์หรือใครควรจะเข้ามามีส่วนช่วยในการแก้และป้องกันปัญหาเด็กไทยติดยาเสพติด
ค่ะ
อย่างไร
ค่ะ
คุณคิดว่าสาเหตุที่ทำให้เยาวชนติดยาเสพติดในมุมมองของคุณคิดว่าคืออะไรและพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์หรือว่าใครควรจะเข้ามาช่วยในการแก้ไขและป้องกันปัญหาเด็กไทยติดยาเสพติดอย่างไร
ค่ะก็จริงๆเราคิดว่าการที่เด็กไทยติดยาเสพติดมากขึ้นนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าสังคมสมัยนี้ค่ะมีการใช้ชีวิตที่เป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยอยู่กับตัวเองมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะใช้ชีวิตของเขาออกไปทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาให้ลูกขณะเดียวกันนะคะเด็กๆก็เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กมีเพื่อนที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะทีนี้เนี่ยเด็กก็อาจจะฟุ้งซ่านได้
ครับ
ก็เลยทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ติดยาเสพติดค่ะ ส่วนเรื่องของทางแก้ไขเนี่ยโบลิ่งคิดว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันเล็กๆที่มีความสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นก็คงเป็นเรื่องของครอบครัวก่อนที่คุณพ่อคุณแม่ต้องใส่ใจ แต่ว่าครูอาจารย์หรือว่ารอบๆตัวเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญด้วยเพราะโบลิ่งเชื่อว่า คนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้เพราะเป็นปัญหาระดับประเทศ ทุกคนก็ต้องช่วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ